ร่างกายของเธอที่เหงื่อไหลท่วมบนเสื้อเชิ้ตนั้นฉันจะคอยเคียงข้างเธอเสมอไม่ว่ายังไงสายฝนที่ไหลมาชำระกายจนเปียกโชกไป ในคืนเงียบงั้นเธอได้ทิ้งรอยจูบไว้แล้วก็หายไป ถึงฉันนั้นจะหายไปฉันก็คงต้องกลับไปอยู่ตัวคนเดียวอีกเหมือนเคยโปรดวอนขอให้เรื่องที่แล้วมาอย่าได้เป็นเพียงความฝันเราเธอ ตอนนี้พาฉันไปกับเธอนะให้พ้นจากโลกที่ลวงตาในที่ที่มีเพียงแค่เราสองคนให้ฉันเรียกเธอว่าฮีโร่ขอเพียงแค่เราเข้าใจกันอย่างนี้ก็ไม่มีวันห่างไกลและไม่ว่าจะเมื่อไรนานเพียงใดก็มีเธอเคียงข้างกายเสมอมา จนถึงวันที่หมดลมหายใจ ความหวังความกลัวความกล้าความบ้าบิ่นก็ไม่มีผลอะไรกับตัวฉันขอเพียงแค่เธอเชื่อในโชคชะตา